All New Lexus RZ SUV ไฟฟ้าหรู อัปเกรดยกลำ ตั้งแต่รูปโฉมยันแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Toyota และ Lexus สำหรับ Lexus นะครับ ก็เริ่มทำรถยนต์พลังงานใหม่ตั้งแต่รุ่น RX 400h ที่เป็นรถยนต์ไฮบริดและเริ่มวางจำหน่ายในช่วงปี 2005 ภายใต้vision Lexus Electrify จนมาถึงปี 2019 นะครับ ทาง Lexus ก็ได้ประกาศตั้งเป้าบรรลุสังคมเป็นกลางทางคาร์บอน กับรถยนต์พลังงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า BEV Hybrid HEV หรือ Plug-in Hybrid PHEV เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของตลาด จนมาในปี 2023 นะครับ ก็ได้เปิดตัว Lexus RZ ที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ยานยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะสำหรับรถประเภท BEV จนมาปัจจุบันนะครับ ก็มีการพัฒนา Lexus RZ รุ่นใหม่ ที่ตอบโจทย์กับลูกค้าทั้งในด้านความเพลิดเพลิน ในการขับขี่ ระยะทางขับขี่ และการชาร์จแบตเตอรี่ รวมถึงสมรรถนะและการออกแบบ และ All New Lexus RZ นะครับ ก็มีการปรับปรุงรูปแบบใหม่ทั้งหมดที่จะยกระดับคุณภาพทั้งด้านการใช้งานจริง และความสนุกในการขับขี่ ที่มีการปรับประสิทธิภาพมอเตอร์และอินเวอร์เตอร์ให้ดีขึ้น ลดการสูญเสียพลังงานอย่างมาก รวมถึงการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เป็น 77 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายยิ่งขึ้น การปรับปรุงในเรื่องของเซลล์แบตเตอรี่ ส่งผลให้มอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังขับที่สูงขึ้น เพื่อที่จะเร่งความเร็วได้อย่างเต็มกำลัง และทำความเร็วสูงสุดได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการปรับใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำกับแบตเตอรี่ เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จ โดยเป็นการปรับปรุงอุณหภูมิของแบตเตอรี่ให้เหมาะสมก่อนเริ่มชาร์จทำให้ All New Lexus RZ รุ่นนี้นะครับสามารถลดเวลาการชาร์จได้ถึง 30 นาที นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการควบคุมหรือว่าการบังคับเลี้ยว ยังมีการนำระบบ SBW มาใช้ หรือ Steer by Wire ที่เป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบใหม่ ซึ่งระบบนี้นะครับก็มีการนำเทรนด์โดยแบรนด์ Tesla และก็มีแบรนด์อื่นๆ เริ่มใช้บ้างแล้วนะครับ อย่างแบรนด์ zeekr กับตัว MPV อย่าง zeekr Mix ซึ่งการปรับใช้พวงมาลัยรูปแบบนี้นะครับจะทำให้องศาการเลี้ยวแคบลง ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยหลายรอบเหมือนสมัยก่อน และดีไซน์พวงมาลัยรูปแบบใหม่ของ Lexus RZ นะครับก็ไม่ได้เป็นแบบทรงกลมเหมือนสมัยก่อน โดยจะเป็นการออกแบบพวงมาลัยโดยไม่มีส่วนบนและส่วนล่าง ซึ่งทาง Lexus นะครับก็ให้เหตุผลว่าทำให้ผู้ขับขี่สามารถจดจ่อกับถนนข้างหน้าได้ดีขึ้น และยังมีการเสริมอัตราทดพวงมาลัยแบบไดนามิกตามความเร็วของรถยนต์ เพื่อการควบคุมที่แม่นยำสำหรับการขับขี่ที่คดเคี้ยวในความเร็วที่สูงกว่าเดิม รวมถึงการควบคุมพวงมาลัยผ่านสัญญาณไฟฟ้า ที่จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในการควบคุม เมื่อผ่านเส้นทางที่ขรุขระหรือไม่พึงประสงค์ การปรับปรุงเทคโนโลยีการขับเคลื่อน Direct Flow ที่เป็นการควบคุมการเคลื่อนที่ของรถ ระบบเฉพาะของทาง Lexus ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่สำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยเมื่อออกตัวและเร่งความเร็วในทางตรงนะครับ จะมีการกระจายกำลังระหว่างส่วนหน้าและส่วนหลังเป็น 60 ต่อ 40 ไปจนถึง 0 ต่อ 100 เพื่อลดการเสียดสีและให้ความรู้สึกเหมือนเร่งความเร็วโดยตรง แต่ในขณะที่เข้าโค้งนะครับจะมีอัตราการกระจายแรง ปรับให้เหมาะสมระหว่าง 80 ต่อ 20 ไปจนถึง 0 ต่อ 100 ตามความเร็วของรถและมุมที่เลี้ยว เพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่ และในขณะเข้าโค้งนะครับจะมีการส่งกำลังไปยังเพลาด้านหน้ามากขึ้น เพื่อให้เข้าโค้งได้อย่างราบรื่น และเมื่อออกจากโค้งนะครับจะมีการกระจายแรงบิดไปตามน้ำหนักของล้อแต่ละล้อ เพื่อรักษาสมดุลของรถและเร่งความเร็วได้อย่างนุ่มนวล และการปรับใช้ระบบขับเคลื่อน Lexus Vehicle Dynamic Integrated Management ก็เป็นการปรับปรุงระบบการขับเคลื่อนเพื่อเข้าสู่ความเป็น Lexus Driving Signature ทำให้รถยนต์เป็นหนึ่งเดียวกับผู้ขับขี่ และมอบความสะดวกสบายความมั่นใจกับการควบคุมรถได้ตลอดเวลา และในส่วนของโครงสร้างนะครับ ก็มีการเพิ่มความแข็งแกร่ง และลดการบิดตัวเฉพาะจุด พร้อมระบบกันสะเทือน จากการปรับจูนโช้คอัพและสปริงด้านหน้าและด้านหลัง เสริมประสิทธิภาพการทำงานแบบ Dynamic ทำให้ควบคุมได้แม่นยำ และอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของ All New Lexus Rz นะครับ จะเป็นเรื่องของ Interactive Manual Drive โดยเป็นการจำลองเกียร์ให้เหมือนกับรถยนต์สันดาปซึ่งผู้ขับขี่นะครับสามารถ shift เกียร์ผ่านพวงมาลัยรถใน M Mode ได้ โดย All New Lexus RZ นะครับจะมีการจำลองเสียงจากรถยนต์ไฟฟ้า ให้มีความใกล้เคียงกับเครื่องยนต์สันดาปรวมถึงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของ display ในจอควบคุม ให้อยู่ในโหมด Manual Drive โดยทาง Lexus นะครับจะจำลองเสียง รวมถึงความรู้สึกในการขับขี่จากการทำงานของมอเตอร์ และสมรรถนะของรถในช่วงเวลานั้น ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็มีหลาย ๆ รุ่นที่มีการใช้ระบบการจำลองเกียร์ เช่นเดียวกัน สำหรับสเปคคร่าวๆของ All New Lexus RZ นะครับ จะมีอยู่ 3 รุ่นย่อย โดยมิติตัวถังจะเท่ากันหมดนะครับ ที่ความยาว 4,805 มิลลิเมตร กว้าง 1,895 มิลลิเมตร สูง 1,635 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,850 มิลลิเมตร โดยจะจับคู่กับล้ออลลอยขนาด 18-20 นิ้วตามรุ่นย่อย ส่วนขุมพลังและสมรรถนะนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนั่นก็คือ Lexus Rz 350e จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 165 กิโลวัตต์ หรือ 224 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 76.96 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.5 วินาที โดยเคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 575 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP โดยเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 144 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร ส่วนรุ่น RZ 500e นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ให้พละกำลัง 280 กิโลวัตต์ หรือ 380 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.6 วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ 76.96 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกล 500 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP เคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 166 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร และรุ่นท็อปอย่าง All New Lexus 550e F Sport นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่พละกำลังรวม 300 กิโลวัตต์ หรือ 407.8 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 76.96 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.4 วินาที รองรับระยะทางที่ 450 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 184 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร และสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ All New Lexus RZ จะมีการเปิดตัวที่ตลาดยุโรปก่อนนะครับ โดยจะเปิดตัวในช่วง Autumn ปี 2025 โดยยังไม่มีการเปิดเผยราคา เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา Neo Tech Thailand.